สวัสดีนะครับ ฮะ
เอาไปเปลี่ยนลูกปืนก่อน
ลูกปืนแตกได้เดินสามขาเลย อ้าวมันแตกได้ไงอ่ะ
เป็นได้อ่ะ มันเป็นได้มันใช้งานมา
แล้วทำยังไงอ่ะอ๋อ
หนุนไทยนู่นอ่ะ
อ๋อหนุนฝั่งนี้ไว้เหรอ โอ้
ไปได้
อ่า โอเค <laughs> ลูกปืนแตกได้เดินสามขาเลยนะวันนี้ตาแอล โอ้ดูดิ เฮ้ย โอ้
ไปเนาะ
โอเค ครับ <laughs> วันนี้ตาแอลหมดท่าเลยนะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ จะไปถึงบ้านไหมเนี่ย
ล้างล้างแล้วครับเนี่ย
ฮะ
ล้างก่อน
อ๋อล้างก่อน ซ่อมเองเหรอ โอ้ แต่ว่าค่อยๆไปนะครับ ถือว่าอันตรายอยู่นะท่านผู้ชม แล้วคานหน้ามันไม่พังเหรอ
อะไรนะ
แล้วคานหน้าฝั่งนู้นมันไม่พังเหรอ รถมันหนักอ่ะ มันไม่เหมือนรถเล็กอ่ะ มันจะแตกไหมในคานหน้าเนี่ย
ไม่เป็นไร
เหรอ เหรอ หมดท่าเลยนะครับแล้วก็เดินไป
นานแล้วอ่ะแปดปีแล้ว
แปดปีอ๋อ โอ้ไปไกลอยู่นะท่านผู้ชม น่าจะเดินแบบนี้ไปประมาณ หนึ่งกิโลสองกิโล ประมาณสองกิโลเลยนะครับ โอ้เสียวอ่ะเออถ้าเป็นรุ่นเล็ก สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เออพอได้อยู่นะ แต่ว่าอันนี้คือรถรุ่นใหญ่อ่ะเออคันมันใหญ่อ่ะเสียว เสียวมันแตกเสียวเพลาหน้ามันแตกนะ อันตรายมากแต่แอล <laughs> หมดท่าเลยนะมาเลยแต่แอลเดินสามขาแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าล้อหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ล้อหลังแล้วโอ้โหหนัก หนักเอาเรื่องนะครับ อ่าโอเค ขอให้ปลอดภัยนะตาแอลนะอ่าคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะบ๊ายบาย